ปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Souped Up เนี่ยสมกับคอนเซปต์ The Revenge จริงๆ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียกว่ามาล้างแค้นกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อู่สองยางเปอร์เซ็นต์ถามว่าทำไมเราต้องมาที่นี่มองว่าแนวคิดของสองยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช่เขาอาจจะเป็นน้องใหม่นะ แต่เขาอาจจะมีแนวคิดอะไรที่แบบล้ำๆมุทะลุแบบแปลกๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยก็คือว่าเรื่องของคนขับ หลายคนก็คือไปจ้างตัวขี่ drag มืออาชีพมาขับนะครับแน่นอนอันนั้นเร็วแน่ แต่ว่าอันนี้เขาคิดตรงข้ามครับคือเอาตัวขี่ซึ่งที่ผมรู้จักเนี่ยคือเขาเป็นตัวขี่ทางฝุ่นคิดยังไงของมันวะเดี๋ยวเราไปคุยกับสองยางเปอร์เซ็นต์ครับถึงแนวคิดอันนี้บอกเลยครับว่ามันแน่นอนและไม่ธรรมดาจริงๆครับสวัสดีครับสอง
ครับ สวัสดีครับ
ทำไมถึงจะโดดมาเล่น dragster
มันคือความใฝ่ฝันเรานะครับวัยเด็กหน้ายาวเราไปยืนดูคือมันเป็นอะไรที่มันท้าทายมากครับ วันหนึ่งถ้าเรามีกำลังหรือมีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าย้อนไปสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับอย่างหน้ายาวยุคที่แรกๆอย่างเช่นน้ายาม
ใช่ครับ สนามเทพนครนะครับ ใช่ครับ
บุญตาหรือใครก็แล้วแต่ที่เปียกบางใหญ่นะครับยุคนั้นที่วิ่งกันอยู่ไม่กี่คันเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยแบบมันก็เป็นการตื่นตาตื่นใจนะว่ามีรถแบบนี้มาวิ่งในบ้านเราด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เราไปเกาะดูยังไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ เรามองว่ามันเหมือนเครื่องเหมือนจรวดอะครับ
ครับ
เหมือนเครื่องบินเจ็ตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า
พอวันหนึ่งเรามีโอกาสมีความสามารถ
ครับ
ในการสร้างมาแล้วเราก็อยากจะเล่นมัน ใช่ครับ
ความสามารถแล้วก็มาพร้อมความรู้คือเราก็สั่งสมประสบการณ์มาเริ่มต้นครับคันนี้เฟรมต่อที่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อเฟรมคันนี้ผมซื้อมือสองมาจากพี่บุ้งออนวัน
คันนี้เคยได้วิ่งได้ตำแหน่งด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับคุยโปรเจกต์กัน
ครับ
เพราะว่าผมจะอยากลุยโตโยต้านั่งประชุมกัน ก็ให้ทางนจิตเป็นค่ะเป็นคนดูแลจัดการ body ให้
ครับ
ครับ ย้ายตำแหน่งเครื่องเกียร์ วางระบบอินเตอร์ไอเสียทุกอย่าง
คืออย่างที่บอกครับว่าเป็น dragster ที่ใช้เครื่อง Toyota แต่ไม่ใช่ สอง เจ
ใช่ครับ
นะครับเป็นเครื่อง
จี ดี Revo
แหม Toyota เดี๋ยวนี้ทำไมกระแสมันแรงนะ
ครับผม
ก็น่าจะเป็นคันที่สองไหมครับ
ใช่ครับ ต่อจากนะแจ็ค
ของประเทศไทยนะที่เป็น
ใช่ครับ
dragster เครื่อง จีดี
ใช่ใช่ครับ
จี ดี อ่ะใช่โอเคถ้าอยู่ใน Super Revo มันอาจจะแบบไม่ต้องแบบชุดใหญ่มากแต่ว่าอันนี้มันคือ
ครับ ใช่
open ละไม่มีอะไรจำกัดละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเราจะทำเครื่องไงให้แรงและทน step นี้เลยนะพันกว่าม้าเนี่ย
ครับ ที่ตั้งใจไว้อะครับ ก็คืออยากให้มันคือพังอะผมมั่นใจว่าทำโปรเจกต์เนี้ยยังไงพังอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่า ไม่ว่า boost ที่ทะลุร้อยปอนด์แน่ครับผม
อ่า
แล้วก็บวกกับไนตรัสออกไซด์ที่เราจะฉีดเข้าไปครับ งานนี้พังแน่ๆ แต่พังที่กี่เมตร
ครับ
ครับผม โปรเจกต์ที่ผมคุยกันไว้กับตัวขี่เราไปให้ไกลที่สุด ก็ชนะใจแล้วอะ
ครับ
ครับ คืออยากให้ไปไกลที่สุด ไอ้พังพังตรงไหนช่างมัน เอาให้ไปไกลที่สุด เครื่องผมก็เลยทำหลายๆ step เลย
อืม
เพื่อเตรียมการกับงานนี้ครับ
ผมเข้าใจนะอารมณ์คือแบบเฮ้ยถ้ามันพังตรงไหนหรือระยะตรงไหนปุ๊บแล้วอะไรพัง
ครับ ครับ ใช่
เราจะได้กลับเอาซากมาวิจัยได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ หรือถ้ามันจะไม่พังจริง ผมก็ตั้งใจไว้ว่า run ละตัว
ครับ
เพราะว่ามันด้วยโดนแก๊สแล้ว ผมว่าการสึกหรอครับ มัน มันทนไม่ไหวหรอก ใช่ เอากลับมาซ่อมน่าจะง่ายกว่าปล่อยให้มันพัง
คือ ก็พูดง่ายๆคือเครื่องตัวนี้วิ่ง run นี้ปุ๊บยกออกเลยไม่ยังไม่รู้เป็นไรเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ครับใช่ครับ
เครื่องตัวใหม่ใส่
ใช่
แล้วก็เอาเครื่องตัวเนี้ยแข่งเสร็จปุ๊บมาเขาเรียกว่าพิสูจน์
ใช่ใช่แล้วก็เครื่องทุกตัวเราทำเราจดบันทึกไว้หมดอันนี้ลูกสูบไซส์นี้ก้านแบบนี้ข้อเหวี่ยงน้ำหนักเท่านี้ครับฝาสูบประมาณนี้วาล์วประมาณนี้ cam เบอร์นี้ใช่ครับไปเด็กเท่าไหร่อ่าเรามี
อ่า ครับ
dyno เองเนาะเราก็เริ่มตั้งแต่จดสถิติตั้งแต่บนแรงม้าบน
อ่า
dyno เลยกับการใช้ boost เท่านี้
แล้วส่วนใหญ่ที่มันที่มันพังครับเปิดออกมาจะเจออะไร
คือดีเซลบ้านเราอ่ะมันมีแค่สี่สูบอะพี่เดิมๆโรงงานมามันก็ซีซีมันก็น้อยมากอยู่แล้วถ้าเทียบกับเมืองกับอเมริกา
ครับ
ซึ่งปกติเริ่มต้นเขาก็ห้าหกเจ็ดพันอยู่แล้วนะครับ
อ้าวคือเขาเครื่องแบบพวก วี แปด Duramax ใหญ่ๆอันนั้นมันพันกว่าม้ามันทำง่าย
หกสูบขึ้นไปใช่ครับ ใช่คือจะเทอร์โบสามลูก boost สักสองร้อยเขาก็ไหว
อ่า
ใช่ครับของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็รถขนผักวิ่งวิ่งของอะพี่
กับกับรถชาวบ้านชาวช่องอะนะ
ใช่ครับแล้วเอามา modify ให้มันได้ระดับพันม้าซึ่งผมมองว่าช่างไทยเราอะสุดยอดแล้ว
เก่งนะเก่งนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับนี่แค่เครื่อง
ครับถ้าลำดับ
สามพัน สี่สูบ
ใช่ไปใช่ครับใช่ครับ
เบ่งได้พันกว่าม้านี่ไม่ธรรมดา
ใช่เครื่องเดิมโรงงานใหญ่สุดเต็มที่แค่ สองจุดแปด เอง
อ่าเครื่องตัวนี้ทำอะไรไปบ้าง
ก็เครื่องตัวนี้ก็พื้นฐานก็รองรับ boost ที่เยอะครับพี่ขวัญจัดการให้ลูกก้านข้อครับจากลงกลึงขวัญและกระบังเลย
อ่า ครับผม
ใช่ครับผม
ข้อใช้ข้ออะไรครับ
ข้อยังคงเป็นวิโก้ครับที่เลือกใช้ข้อวิโก้ผมผมไล่โตต้ามานะผมไม่เคยทำข้อเบี่ยงขาดเลย
อ่า ครับ
อ่าผมก็เลยมั่นใจว่าข้อที่จะรับ boost ผมระดับร้อยปอนด์เนี่ยยังไงข้อวิโก้น่าจะทน
อ่า
ไปได้หลายเมตรที่สุด
ครับ
ครับ
แล้วลูกสูบ
ลูกสูบเป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับลูกฟอส
ที่เขาว่าอะไรไซส์ร้อยไซส์ร้อย
ประมาณนั้นใช่พี่
oversize หนึ่งมิลใช่ไหมครับ
อ่าตัวนี้ผมใช้ก็ตั้งใจไว้สัก เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนี่แหละครับ
อ่า
ใช่ประมาณนี้
ไล่ไปสามไซส์แล้วก็
ใช่ครับ
cam
cam ของผมเองผมไล่หาเบอร์หลายๆเบอร์เลย
ครับ
ตามสเปคฝาที่พี่ไก่ทำมาให้
ไก่ชิมวาว
ใช่ครับใช่ครับผมปรึกษากันตลอดครับว่าพี่ถ้าวาล์วพี่ทำมาประมาณนี้แทง port ให้ผมประมาณนี้ผมต้องใช้ cam ประมาณไหน lift ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับพื้นฐานเราก็ยกขึ้นจาก Super Revo ที่เราใช้ boost อยู่เคยเล่น
อ่า
แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ มาแล้วอะเราก็ขยับมาอีกกว่าเดิมอีกนิดนึงเพื่อที่สิ่งที่เราจะรอเนี่ยคือรอเจอแก๊ส
ครับ
พอเราเจอแก๊สเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรา เคยทำมามันจะละลายมันจะพังอะไรมากน้อยแค่ไหนใช่ครับซึ่งผมก็ยังมั่นใจว่าการทำโตต้าโปรเจกต์ครั้งนี้ครับประเทศไทยมันก็เป็นอะไรแบ่งใหม่นะมันไม่มีใครเก่งกว่าใครแล้วตอนนี้ครับคือมันก็ต้องรอดูปัญหาที่จะเจอแล้วใครแก้ปัญหาตรงนั้นได้เร็วกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันก็ไม่ลองก็ไม่รู้อะนะ
ทุกอย่างเราต้องตั้งใจมันอะโฟกัสกับมันอะผมว่าไม่ยากหรอกครับ
เออ คือจริงๆ Souped Up เราอยากเห็นนะคือมีอะไรที่แบบเครื่องแปลกๆที่เขาไม่เคยทำกันมาแล้วมาทำอาจจะยังไม่เร็วที่สุดแต่ถ้ามันเร็วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคราวนี้สนุก
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่
ไอ้เจ้าเก่าก็ต้องหนีไอ้เจ้าใหม่ก็จะไล่เครื่องตัวนี้บวกในตันแล้วพันเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ เบื้องต้นขอให้ข้ามพันม้าก่อน
ครับ
ให้อย่างน้อย ยางเราใช้เราใช้ไซส์ใหญ่สุดเนี่ยเราอยากให้ยังไงต้องมีพันม้าในการออกตัว
ครับ ครับผม
ครับผม
มาแล้วก็มาถึงเรื่องเทอร์โบ
ครับ
เป็นเทอร์โบสองลูก
ครับผม
ครับของอะไรบ้าง
ก็ลูกแรกจะเป็นเทอร์โบศูนย์แปด
ครับ
ครับตั้งแล้วก็ลูกที่สองใช้ Precision ครับเราอยากได้ boost เท่าไหร่เราก็ปรับเอา
แล้วก็ wastegate ใส่สามลูกเลย
ใช่ครับกลัวพัง
ที่ว่ามันพังเนี่ยคือไงครับ boost มันไหลเหรอ
ใช่ครับพอเราวิ่งไปแล้วอะเรากลัวแบบมันเกินอะเราก็เลยตั้งปรับไว้สาม สามลูกเลยคุมไว้ใช่ครับแล้วก็เราใช้จอ
ครับ
ทุกทุกอย่างเราทำทันสมัยนะพี่
ครับ
มันมี Data Log ไว้เก็บข้อมูลเราดูได้ทั้งแบบโบลูกแรก
อ่า
boost ตอน อ่า พังเนี่ย boost แค่ไหน
ครับ
ลูกล่างแค่ไหนแรงดันแรงระบบน้ำมันต่างๆอะไรครับเรามี Data Log ในการมาเปิดดูทุกครั้งครับที่วิ่ง
ใช่ก็คือเปิดดูแล้วก็มาวิเคราะห์ทายเรื่องว่าเฮ้ย
ใช่ประมาณนั้นใช่ใช่ครับ
มันเป็นยังไงวะมันพออันนี้พออันนี้เกินอันนี้ขาด
ครับ ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งคาดเดา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคก็คันนี้เครื่องแล้วมาก็มาถึงเรื่องของเกียร์
เกียร์
คันนี้คุ้นๆนะเกียร์เนี่ย
ครับเริ่มต้นสตาร์ทที่เกียร์พี่ยาครับผม
นั่นไง นะครับก็คือเป็นเกียร์ออโต้
ออโต้ใช่ครับออกตัวลม
ไอตัวหลังนี่ก็คือเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดคลัตช์
อ่าออกตัวใช่ครับชุดชุดออกตัวลมใช่ครับก็คือปล่อยปล่อยปุ๊บมันก็ดีดออกเลย
เป็นทันเบรกป่ะครับ อ่า ผมว่าแนวคิดเนี่ยพี่ยาเนี่ยอัจฉริยะเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ยา มีมีมีบอกอะไรไหมครับเฮ้ยแรงม้าเฮ้ยเท่านี้หรือไม่เกินเท่านี้
ก็ก็เนี่ยแหละพอพอเรามาทำอะไรใหม่ๆของเล่นชิ้นใหญ่ครับเราก็ต้องปรึกษาผู้มีประสบการณ์ก่อนเพื่อเราจะได้เดินไปไม่ผิดไม่หลงทางครับ
อ่า อ่า อ่าถูกต้องครับผม
ใช่ครับผมมีผู้ใหญ่หลายๆคนอยู่เบื้องหลังผมไง
ครับผม
ก็เลยกล้าเล่นครับ
อ๋อมาถึงเรื่องของระบบระบายความร้อน
ครับผม
คันนี้หม้อน้ำ
ครับก็มีหม้อน้ำอ่าปั๊มน้ำครับอินเตอร์อินเตอร์น้ำครับผม
อ่า ครับ ยางใช้กี่นิ้ว
ยางก็ไซส์สุดของดีเซลเลยครับสามสิบหก
อ่าก็ท้ายสุดก็คือการออกตัวเนี่ยเราคงเซ็ตช่วงล่างไม่ได้เพราะมันไม่มีช่วงล่าง
ใช่ใช่ครับ
เราเราดูที่ไหน
หน้าที่เนี้ยปล่อยให้เป็นนจิตปากน้ำเลยเป็นคนดูแลให้ครับใช่ครับ
อ่าแล้วเรื่องของลมยาง
ใช่ทุกอย่างครับแกเป็นคน
มันก็ต้องสัมพันธ์กับแท็กเนาะ
นั่นแหละแกเป็นคนดูแลให้หมดครับ
อ่าโอเค
ใช่เรามีหน้าที่เดียวเลยทำเครื่องยังไงให้เร็วเร็วที่สุดแรงที่สุดครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญก็คือตัวขี่
ครับ ครับผม
คันนี้ให้ใครขับ
พี่หนึ่งโชคทวีเราเลยครับผมพี่ชายแท้ใช่ครับเป็นการร่วมมือกันครั้งแรกในรอบสามสิบปีตั้งแต่เกิดกันมาครับตั้งแต่รู้จักมาตั้งแต่เกิดแล้วพูดกันได้ครับเล่นกันได้
พี่ชายแท้ๆ
หาสาระกับหนึ่งหาสาหร่ายกินง่ายกว่าพี่
อ๋อทำไมถึงเลือกหนึ่งโชคทวีหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับออฟโรด
ครับ ใช่
เอาคนที่ขับออฟโรด
ครับ
บางทีออฟโรดเนี่ยการขับขี่เนี่ยมันคนละสไตล์เลยนะออฟโรดจะมีวิธีการคิดให้กูต้องวางงี้กูต้องไปอย่างนี้มันมีเวลาคิด
ครับ ครับ ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นรถ drag เนี่ย
ครับ
มันไม่มีเวลา
ที่อ่า
มันปล่อยไปปุ๊บมันต้องไปเลยเออ
ผม ใช่ด้วย พี่ผมกับผมอะจริงๆตั้งแต่เด็กอะครับผมตั้งใจทำอะไรกันมาผมไม่เคยมีอะไรที่ทำกันไม่ได้นะ
ครับ
ผมพูดแค่นี้ครับก็คือ จริงๆแล้วอะเรามันเล่นรุ่นใหญ่รถตอนทางตรงอะ
อ่า
เล่นให้กับผมอะ
ครับ
ก่อนผมด้วยซ้ำมันไปขับเชงขับอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเขาตั้งใจอะผมมั่นใจว่ามันออกมาดีครับมันเกิดมาใช้ชีวิตอะตัวมันอะมันไม่ได้มันไม่ได้เน้นมีชีวิตไง
แต่ว่า เกิดมาใช้ชีวิต
ใช่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตโดยเฉพาะเลย
แต่ว่าไม่ได้เน้นมีชีวิต
ใช่ครับก็คือแบบว่ากูเกิดมาน่าคือมันสนุกอ่ะ
คนบ้า ครับ
มันสนุกกับชีวิตกับการที่มันเป็นอยู่อะครับโปรเจกต์นี้เราดึงมันมาผมผมผมถูกทางแล้ว
เออ ผม อ่า
ครับไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจตัวขี่หลายๆคนอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เราก็ใหม่
พี่น้องอ่ะอ่า
ช่างผมก็ไม่เคยทำเวทขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็เลยต้องส่งหน่วยกล้าตายไปก่อน
ใช่ <laughs> วันนั้นใช่ครับไอ้โหมดที่มันจะต้องมาจริงจังเนี่ยมันก็มีแหละใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ผมถือว่าถ้าเป็นนักแข่งมืออาชีพเนี่ยถึงเวลาจริงจังปุ๊บทุกอย่างมันจะเปลี่ยน
ใช่ ใช่เดี๋ยวมันจะเห็นร่างเดี๋ยวเราจะมาเห็นร่างสองมันในงานนี่แหละครับผมมั่นใจเลย
จะไม่เห็นที่จะไม่ใช่แบบอย่างที่เราเห็นนะ อ่าฮะ เป้าหมายเวลา ทุกอย่างใหม่หมดอ่ะโอเค
อ่า เป้าหมายเวลาผมอยากทำโตต้าปีนี้ด้วยอยากอยากเป็นผู้ชายที่ทำกันเองจูน tuner ก็เพื่อนผมพี่กันใช่ไหมจูนกล่อง stand ด้วยฉีดในตัดด้วยผมอยากเห็นเลขเจ็ด
ครับ อ่า
ครับกับอะไรใหม่ๆเนี่ยผมอยากเห็นเลขเจ็ดแค่นั้นเอง
ก็เป็นการก้าวกระโดดที่สำคัญนะเพราะว่าอ่ะไม่เราก็พูดตรงว่าเราก็ยังเป็นค่อนข้างที่จะเป็นน้องใหม่จริงๆก็เปิดมานานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมาเล่น
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
Dragster ปีที่แล้วบอกว่าจะลงแต่ก็เหมือนก็ยังไม่พร้อม
ใช่ ไม่พร้อมครับใช่ครับ
ปีนี้พร้อมไหม
ปีนี้ก็ ผมทุ่มสุดตัวครับเอาให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะ
ครับ
ใช่ครับให้ให้มีเวลาได้ซ้อมให้ตัวขี่ได้ลองให้ช่างอย่างเราได้หาท่าเครื่องให้เจอ
ครับ
คือพังอ่ะผมไม่กลัวพังออกพังอยู่แล้วพังที่กี่เมตรถ้าผมไปพังที่สามร้อยเมตรสามร้อยห้าสิบเมตร
ก็ยังโอเคก็ยังมีมีลุ้นน่ะอย่างน้อยก็เห็นเจ็ดแน่ๆ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ยังดีกว่าใช่ครับไอ้พัง คือมันเราทำใจรออยู่แล้วครับ
ก็เรียกว่าหอมปากหอมคอแต่จริงๆก็ได้สาระกันยาวๆนะครับสำหรับ
ครับ ได้ครับ
Dragster เครื่องจีดี
ครับ
ของสองยางเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์อู่หนะครับเห็นเป็นรถแข่งอย่างนี้รถบ้านรับไหม
ครับผม ก็รับเหมือนเดิมครับครับ service ทุกอย่างครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรเข้ามาได้เลย
ครับ อ่าเน้นเลยครับ
นะครับ
เอฟ ซี สองยางเปอร์เซ็นต์
ครับก็ยังไงฝาก เอฟซี
อ่า
ติดตามผลงานด้วยนะครับผมสองยังเปอร์เซ็นต์ก็
ครับผม
ติดต่อช่องทางติดต่อก็ Facebook Fanpage นะครับ
ครับ
ภาษาไทยอุปสองยังเปอร์เซ็นต์เลยครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์หกสามครับเก้าสองห้าสี่หนึ่งสี่ห้าครับ
ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากก็เดี๋ยวรอดูนะครับวันที่
ครับ
หก เจ็ด แปด นะครับรายการ Souped Up สองพันยี่สิบสี่
ครับผม
คันนี้บอกเลยครับว่าปีนี้เนี่ย Dragster เดือดแน่นอนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยที่รู้เนี่ยคือประมาณ
ครับ
สิบสี่ คันอย่าลืมรถรูปรถกลิ่นเสียงไปที่สนามถ้าเกิดว่าไปไม่ได้ติดธุระ อะไรต้องเลี้ยงลุงเลี้ยงลูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราก็จ่ายสามร้อยบาทนั่งดูที่บ้านแอร์เย็นๆฟินๆดูได้แบบออลาว ได้ทุกมุมกล้องเลย
ใช่
ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็สองยางเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันที่สนามนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ